โอ๊ย อากาศร้อนจังเลยเนาะ เอ้าหนู แหมแหมมีบ้านหลังใหญ่โต แต่ไม่มีทองใส่ซากคนอุ้ยดูสิ ทองเส้นละยี่สิบบาท
รวยคักบ่เจ้า
เดี๋ยวฉันจะไปซื้ออีกสักเส้น โอ๊ย อากาศร้อนจังเลยเนาะ เอ้าหนู
อะไรเหรอคะคุณน้า
แหมแหมมีบ้านหลังใหญ่โต แต่ไม่มีทองใส่ซากคน
อ๋อ พอดีพ่อหนูไม่นิยมเก็บทองนะคะ
ฮะ พ่อเธอไม่มีเงินเก็บทองหรอ แต่ทำไมซื้อบ้านหลังใหญ่โตจังเลยเล่า ก็แค่อยากมีบ้านหลังใหญ่ไว้อวดละสิ แต่ทำไมไม่มีทองอวดเล่า คนรวยจริงเขาไม่อวดหรอก
ค่ะคุณน้า แต่คุณน้าก็ระวังด้วยนะคะ เผื่อมีโจรมาขโมย ดูสิใส่ทองซะเยอะเลยอะตรงคอที่เป็นขาวๆอะนั่นมันทองหรือขี้กระหลืนคะ
นี่เธอ ฮะ แต่ก็ช่างเถอะ เวลาของฉันอะเป็นเงินเป็นทอง ฉันไปล่ะ
ทำไมคุณน้าเอาทองมาใส่เยอะแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวก็โดนขโมยหรอก ช่างคุณน้าเถอะปิ่นมุก คุณน้าเขาอาจจะแค่เพิ่งเคยมีทองละมั้ง เขาเลยเห่อน่ะ เห่อเหมือนกินปากเธอเลยใบหยก
หุยดูสิ ทองเส้นละยี่สิบบาท
รวยคักบ่เจ้า
เดี๋ยวฉันจะไปซื้ออีกสักเส้น
เกิดอะไรขึ้นคะคุณน้า
ช่วยนาด้วย ช่วยไปจับคนร้ายให้นาด้วย
มันสายเกินไปแล้วล่ะค่ะคุณน้า คุณน้าไม่ระวังเองอะใส่ทองมาเยอะแบบนี้มันก็เป็นเป้าล่อโจรสิคะ คุณน้าควรเก็บทองไว้ในที่ปลอดภัยสิคะ ไปเถอะค่ะคุณน้า คุณน้าไปแจ้งความเถอะ พวกหนูจะเข้าบ้านแล้ว
จ้า หนูน้าไม่น่าเลย เราไม่น่าเอาทองมาใส่เยอะเลย
พอไม่มีตังก็ไปขโมยมาจากวัดกุฏิหลวงตานั่นแหละที่เรียกว่าทางลัดมะม่วงมะพร้าวนี่แหละที่ผมต้องการนักจนแม่มาบอกพระจะทำโทษพระจะทำโทษอย่างหนักระวังจะกลายเป็นเปรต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 ระวังจะ